ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา cast เกม ao oni นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเริ่มใหม่ให้เลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นก็ให้ตั้งชื่อตัวละครนะคะ ค่ะ เราจะไม่ใช้สูตรนะคะในการเล่น อะไรดีอ่ะ <laughs> แป๊บนึงนะคะ ค่ะ ก็ตั้งชื่อเป็นตัวของฉันเองเลยนะคะ ขอบอกไว้ตรงๆเลยค่ะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่เกมหนึ่งอะค่ะที่หลอนเหมือนกันค่ะ แต่ว่า มันก็หลอนไม่ได้หลอนอะไรมากขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า มันแค่กลัวตรงที่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ค่ะ อันนี้ก็จะบอกว่า เฮ้ย พวกเราออกไปจากที่นี่กันเถอะ เกิดอะไรขึ้นเหรอทาเคชิ เธอกลัวเหรอ นะคะ ก็มีเสียงจานแตกละ โง่น่ะ monster มันปีศาจไม่มีจริงหรอกนะ อ้าวเฮปปี้ <laughs> นะคะก่อนอื่นเราก็ต้องไปเก็บจานที่ห้องครัวค่ะ กด spacebar เพื่อเก็บของ โอ้ย ร้อน โอเค เอ้าไปเร็วเร็ว ลืม เฮีย ช่างแม่ง เฮีย <laughs> สั่น เราก็จะต้องไปที่ห้องสมุดกันนะคะ เฮีย ไอ้ห่าสัตว์ขนลุกปะเนี่ย ขนลุกแล้วอ่ะ อุ้ยสัตว์นี้นี่นี่นี่ เฮีย ของไอ้ตอนแล้วชิบหายนะมึงอะฮะ แอบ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 แล้ว ฮะ โอ้ยร้อนจัง มี item อะไรแล้วบ้างเนี่ยเฮ้ยกด save กด save ก่อน Bedroom key อ๋อ Use the bedroom key yes เฮีย นะคะความจริงตรงนี้มันก็แบบ ไปหา คลิปดูเอาเองได้แล้วก็แอบมั่วรหัสได้ค่ะเราก็จะโกงด่านตรงเปียโนที่อี อาเบะม่วงมันจะโผล่มานะคะแต่ว่าเราจะไม่โกง อ่ะอ๋ออุ้ยเฮียลืมอีกแม่ อันล็อกก่อนค่ะ เดี๋ยวเกิดมันมาหนีไม่ทัน ต้องเข้าไปในห้องน้ำ เอ้า <laughs> เสร็จแล้วนะคะก็กลับไปยังห้องเดิมต่อ โอ้ยไม่อยากให้ถึงตอนนี้เลยอ่ะ โอ้ยแม่งก็ได้วะ โอเคมันจะเป็นเลือดอยู่นะคะ กด item ซบ yes โอ้ยไม่อยากจะคิดเลยแล้วอาเบะมันก็จะมา เอ้าทำไมไม่ได้ผลวะ ไอ้สัตว์อ๋อ <laughs> 239นะ เขาบอกว่าเกมนี้มันต้องเตรียมกระดาษไว้ก่อนอ่ะ ขอเตรียมใจแป๊บ โอ้ย สัตว์ ไอ้เฮียอย่าตามกูมา แอบแอบแอบเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยมือเย็นแล้วเนี่ย เมื่อกี้ได้อะไรนะ239ใช่ไหมเดี๋ยวดูอีกรอบแป๊บแป๊บแป๊บ อะไรวะ239วะ หาเกมนี้มันก็ต้องมีไขรหัสเยอะบางทีมันก็ไม่ใช่รหัสที่ว่าเราตั้งไอ้นี่อะ แหมบ้างมันก็ไม่ใช่อ่ะแป๊บหนึ่งนะ239อ๋อมันก็ต้องมั่วในเลขเดียวกันนี่แหละ9 2 อ่ะ 3 ไอ้เหี้ยไม่ได้อีกอะไรวะ เหี้ยไม่ได้หยิบกระดาษมาด้วยอ่ะ 2 3 9เหรอ 9 เอา 3 2ไอสัตว์พ่อมึง เหี้ยเอ้ยเซ็งละเซ็งละเซ็งละ ไปไป9มันสามารถเปลี่ยนเป็น6ได้ใช่ปะ 2 3 9เหรอก็เป็นลอง6ดิ เอ้า ไอหาพ่อมึง มันเป็นอะไรที่ยากมากนะคะ ไอสัตว์ เฮ้ย เดี๋ยวขอพอสก่อนนะคะ